นักวิจัยมอ.ปัตตานี ลงพื้นที่หนุนเสริมผู้ประกอบการท้องถิ่น พัฒนาขีดความสามารถธุรกิจชุมชนอย่างยั่งยืน จากฐานทุนทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นครามปัตตานี สอดคล้องกับวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ SO4 และ SO5 ของมหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 คณะนักวิจัยสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นำโดยดร.ชนกิจ ธนสุข ผู้อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนา นางสาวนราวดีโลหจินดา นักวิชาการอุดมศึกษาชำนาญการ และนายประสิทธิ์รัตนมณี นักวิจัยชำนาญการ ลงพื้นที่ตำบลควน อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานีถอดบทเรียนหาแนวทางความร่วมมือในการพัฒนาขีดความสามารถธุรกิจชุมชนอย่างยั่งยืน จากฐานทุนทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นครามปัตตานี กับนายเอ็มโซเฟียนเบญจเมธาผู้ประกอบการท้องถิ่น เจ้าของแบรนด์เบญจเมธาเซรามิกค่ะ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการท้องถิ่น ในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน ลดการพึ่งพารายได้จากการอพยพแรงงานไปยังประเทศมาเลเซียและการส่งเสริมสร้างนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ในสินค้าและบริการนะคะ เป็นการใช้ทุนทางวัฒนธรรมเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนของเรา พัฒนาความรู้ด้านการตลาด การจัดการธุรกิจ และการใช้เทคโนโลยีให้กับผู้ประกอบการท้องถิ่น ได้มีช่องทางทำตลาดค่ะ ทั้งในและต่างประเทศ และสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการจากต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ เพื่อแบ่งปันทรัพยากร สร้างรากฐานเศรษฐกิจชุมชนร่วมกันค่ะ
ครับผมสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนานะครับมีพันธกิจสำคัญด้านวัฒนธรรมและความเชื่อ เพื่อปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมเชิงพื้นที่นะครับให้เป็นฐานทุนทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นนะฮะในการลงพูดคุยครั้งนี้นะครับผมคาดหวังที่จะช่วยเติมเต็มพื้นที่นะครับให้องค์ความรู้สร้างเครือข่าย ขับเคลื่อนทางวัฒนธรรมนะครับโดยชุมชนเป็นเจ้าของแบรนด์ชุมชนเองนะครับผลิตภัณฑ์ผ่าน story ของชุมชนนะครับคำพูดของแบรนด์ชุมชนเองเนี่ยจะค่อยๆดำเนินต่อไปอย่างยั่งยืนนะครับเพราะคนในชุมชนสามารถเข้าใจตัวงานด้านวัฒนธรรม งานด้านหัตถกรรมนะครับงานด้านหัตถศิลป์ที่อยู่ในพื้นที่นะครับรวมถึงด้านโภชนาการที่มีคุณค่าด้วยนะครับการมี story เหล่านี้นะครับสามารถสร้างรายได้สร้างคุณค่าให้กับชุมชนนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดเศรษฐกิจชุมชนนะครับเครือข่ายต้นน้ำที่ทำหน้าที่ในการปลูกครามนะครับจะทำเมล็ดครามต่างๆ รวมถึงส่งต่อให้กับกลุ่มกลางน้ำนะครับที่ทำผ้าบาติกในการย้อมคราม การดำเนินการงานผ้า รวมถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการแปรรูปนะครับที่อาจทำให้เกิดวงจรในชุมชนในสังคมนะฮะเพื่อก่อให้เกิดเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่หมุนรอบโดยชุมชนเองนะครับโดยทีมนักวิจัยของสถาบันนะครับผมจะเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงสนับสนุนสิ่งที่ชุมชนขาดนะครับในเรื่องขององค์ความรู้นะครับการจัดการเครือข่ายและการตลาด ซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ SOC คือการสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมและวิถีสุวรรณภูมิสู่ความยั่งยืนนะครับ และ SO5 การยกระดับเศรษฐกิจฐานนวัตกรรม เศรษฐกิจสร้างสรรค์และการท่องเที่ยวมูลค่าสูง เรามารับฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับผมจากดร.ชนกิจธนสุขนะครับผู้อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาและคุณเอ็มโซเฟียนเบญจเมธาผู้ประกอบการท้องถิ่นครับ
ในงานที่เราลงมาวันนี้เราคาดหวังว่าเราจะทำให้เกิดเศรษฐกิจที่ หมุนเวียนในชุมชนนะครับ มีทั้งเครือข่ายที่เป็นเครือข่ายต้นน้ำที่ทำหน้าที่ในการปลูกคราม การทำเมล็ดครามต่างๆ รวมถึงส่งต่อให้กับคนที่ทำผ้าบาติกนะครับในการย้อมครามในการทำผ้ารวมถึงสุดท้ายอยู่ถึงการแปรรูปเนี่ยก็อยากจะให้เกิดวงจรตรงนี้ขึ้นมาในชุมชนในสังคม เพื่อจะให้เกิดเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่หมุนรอบโดยตัวชุมชนเองนะครับ โดยที่ทางสถาบันก็จะเข้ามาเป็นพี่เลี้ยง ไม่ได้เข้ามาเพื่อจะเป็น ผู้ประกอบการหรือว่าไม่ได้เข้ามาเพื่อจะเป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของแบรนด์แต่ว่าเราต้องการเข้ามาเพื่อจะเป็นพี่เลี้ยงที่ช่วย support ในส่วนที่ชุมชนขาดชุมชนต้องการอย่างเช่นเรื่องขององค์ความรู้ เรื่องของการจัดการให้เกิดเครือข่าย แล้วก็ในเรื่องของการช่วยกันการมองตลาดนะครับในความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพันธกิจหลักของสถาบันที่จะลงมาเพื่อจะทำให้เกิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ทำให้เกิด ความยั่งยืนของชุมชนตาม ที่มหาวิทยาลัยได้ให้ตัววัตถุประสงค์กับเราไว้ในเรื่องของ SO45 ในเรื่องของการใช้วิถีสุวรรณภูมิเพื่อ เกิดความยั่งยืนในชุมชนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการที่สถาบันเองก็จะมีนักวิชาการที่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เรื่องเกี่ยวกับงานหัตถกรรมหัตถศิลป์อยู่มากมายตรงนี้เราก็จะเอามาผนวกรวมกับชุมชน เพื่อจะให้เกิด เศรษฐกิจสร้างสรรค์ เกิดการที่ชุมชนสามารถที่จะเดินได้ตัวเองนะครับ ก็เป็นหนึ่งในพันธกิจที่สถาบันนั้นได้รับมอบจากมหาวิทยาลัยในการที่จะ มาช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่กับชุมชนครับ
กับสิ่งสำคัญในรอบนี้ก็คือการมาเพื่อจะให้จูน mindset กันนะว่าสิ่งที่เราขับเคลื่อนกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่มองเป็นเรื่องภาคธุรกิจ แต่เรามองเรื่องของสปิริตในการที่จะ งาน craft ให้เข้าใจตรงกันก่อนว่า craft มันเชื่อมโยงกับวิถีชีวิต มันเชื่อมโยงกับจริยธรรม ศาสนา ซึ่งในพื้นที่ของเราเป็นสอง พหุวัฒนธรรมสองวิถีอยู่แล้ว ครับแล้วก็สิ่งที่เราภูมิใจก็คือในชุมชนปันนาเระของเราเป็นชุมชนสองวิถีอยู่แล้ว เราคิดว่านี่จะเป็นกลไกเป็นเครื่องมือสำคัญที่เราจะให้การสร้างองค์ความรู้ในการจัดการเรื่องของคราม หรือว่าเป็นสร้างเครือข่ายครามเนี่ยอยู่ในวิถีของพหุวัฒนธรรมของเราทั้งสองวิถีนะเรารู้สึกว่า เป็น เป็นสิ่งที่เราอยากจะสะท้อนให้กับเยาวชนในพื้นที่ได้เห็นว่าเราเริ่มต้นจากสิ่งที่เรารักเนี่ยสิ่งที่เราชอบและชุมชนได้ประโยชน์เนี่ยมันค่อนข้างยั่งยืนมากกว่าจะมองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ในภาคธุรกิจเพราะหนึ่งถ้าเกิดเราโฟกัสในเรื่องธุรกิจเนี่ยมันก็อาจจะมีการเบี่ยงเบนไปความสนใจในเรื่องธุรกิจมากกว่าสปิริตที่เราจะดำรงรักษาไว้ว่าครามปัตตานีมันคือเลือดสีน้ำเงินของบ้านเราที่มันส่งต่อมันยาวนานมากมันสูญหายไปนานมากแล้วก็เนี่ยถึงเวลาที่เราจะฟื้นฟูแล้วก็เรามากลับมาจับเรื่องของสปิริตของครามจริงจังว่าถ้าเกิดเราโฟกัสเรื่องความรักครามเนี่ยมันจะไม่ถลายมันจะไม่ไปนอกลู่นอกทางแล้วก็จับ mindset ให้ในเครือข่ายในกลุ่มที่เราจะจัดเนี่ยให้เห็นประโยชน์ให้เห็นคุณค่าให้ เห็นบุญคุณของว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ยังไงส่งต่อลูกหลานเรายังไงอันนี้เป็นสิ่งที่วันนี้เป็นโอกาสดีที่เรามาร่วมกันเจอกันคุยกันแล้วก็สปิริตเดียวกันเพื่อจะให้มันต่อยอดอย่างยั่งยืนด้วย
ก็ถือเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะฮะแล้วฟังคุณเอ็มโซเพียนได้พูดถึงนะฮะในเรื่องของการรักบ้านเกิดนะครับผมก็ภูมิใจนะฮะผมที่ได้นำองค์ความรู้ในชุมชนที่เป็นวิถีชีวิตที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะฮะมาสร้างเป็น
ค่ะ ค่ะ
มูลค่าเพิ่มนะครับมาสร้างเป็นองค์ความรู้มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับซึ่งมอของเราเองเนี่ยนะครับก็มีภารกิจหลักนะครับในการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมเพื่อสังคมนะครับ
ใช่ค่ะ